สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube กันทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกันกับโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายนะครับผมวันนี้ก็ จะมาสอนการออกกำลังกายที่เรียกว่าท่า pull up นะครับผมพอดีว่าผมกินอาหารไปแล้วนะครับตอนนี้น้ำหนักตัวก็ น้ำหนักตัวตอนนี้เจ็ดสิบสามโลนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่า pull up เล่นยังไง แล้วก็จะได้ปีกแผ่นหลังที่กว้างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคนขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะครับ ได้รับที่กว้างปีกแผ่นหลังที่กว้างครับ เล่นไปประมาณห้าเซตนะครับเล่นไปประมาณห้าเซตแล้วก็พรุ่งนี้ผมก็พักแล้วนะครับ เซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไงนะครับผม เราก็จะล็อกสะบักด้านหลังนะครับล็อกสะบักด้านหลังแล้วก็แอนอกขึ้นนะครับ แล้วเวลาเราดันขึ้นหายใจออกพยายาม พยายาม ดันหน้าอกขึ้นไปข้างบนนะครับ นะครับแล้วก็ มือกว้างกว่าหัวหัวไหล่ มือกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ เนี่ยมันก็จะโดน มันก็จะโดนแรปเต็มๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะโดนแรปเต็มๆเลยมันก็จะได้ แผ่นหลังประมาณนี้นะครับ จะได้แผ่นหลังประมาณนี้เลยเพื่อนๆทุกคน